Unshakeable การเงินอย่าง โทนี่ รอบบินส์ คู่มือสู่อิสรภาพทางการเงิน โดยนักธุรกิจพันล้านและโค้ชระดับโลก โดย Tony รอบบินส์ EP 6 ข้อเท็จจริงแห่งอิสรภาพ ข้อที่ 6 ตลาดหมีกลายร่างมาเป็นตลาดกระทิง และการมองโลกในแง่ร้าย กลายมาเป็นการมองโลกในแง่ดี คุณยังจำได้ไหมว่า โลกนี้มันดูเปราะบางขนาดไหนในปี 2008 เมื่อธนาคารทั้งหลายต่างพากันล้มครืนและตลาดหุ้นตกแบบไร้แรงโน้มถ่วง เมื่อคุณนึกถึงภาพของอนาคต มันดูมืดมนและอันตรายใช่ไหม หรือมันดูเป็นช่วงเวลาที่ดี เหมือนว่ามุมตึกข้างหน้าที่กำลังจะเดินไปถึงนั้น มีงานเลี้ยงฉลองที่กำลังจะเริ่มต้นอยู่ ดังที่คุณจะได้เห็นจากตารางถัดไป ตลาดลงไปถึงจุดต่ำที่สุดในวันที่ 9 มีนาคม 2009 และคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ดัชนี S&P 500 พุ่งกระฉูด 69.5% ในช่วงเวลาเพียงแค่ 12 เดือน นั่นเป็นผลตอบแทนที่ยอดเยี่ยมไปเลย ในช่วงขณะหนึ่ง ตลาดนั้นหมุนเคว้งอยู่ มาดูอีกที พวกเราก็มุ่งสู่จุดเริ่มต้นของตลาดกระทิงที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กันแล้ว ตอนที่ผมเขียนหนังสือเล่มนี้ในปลายปี 2016 ดัชนี S&P 500 ก็ขึ้นมาอย่างสวยงาม 266% จากจุดต่ำสุดในเดือนมีนาคมปี 2009 คุณอาจจะคิดว่าการเกิดเรื่องแบบนี้มันดูพิลึก แต่อย่างที่คุณสามารถดูได้จากตาราง รูปแบบของตลาดหมีที่จู่ๆก็กลับทางไปเป็นตลาดกระทิง นั้นได้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในอเมริกาตลอดช่วง 75 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้คุณก็คงเห็นแล้วสินะว่าทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์พูดว่าเขาชอบที่จะโลภในเวลาที่คนอื่นกลัว เขารู้ว่าอารมณ์คนนั้นสามารถสลับเปลี่ยนได้เร็วขนาดไหนจากความกลัวและความหดหู่ใจ ไปสู่ความลิงโลดและมองโลกในแง่ดี เมื่ออารมณ์ในตลาดนั้นถูกครอบงำไปด้วยความสิ้นหวัง สุดยอดนักลงทุนอย่างบัฟเฟตต์มักจะมองมันเป็นสัญญาณบวกที่บ่งบอกว่าช่วงเวลาดีๆอยู่ข้างหน้านี้แล้ว คุณจะได้เห็นรูปแบบที่คล้ายๆกันนี้ เมื่อไปสังเกตดูเรื่องของความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ซึ่งเป็นการวัดความรู้สึกของผู้บริโภคว่ามองโลกในแง่ดี หรือมองโลกในแง่ร้ายเกี่ยวกับอนาคต ระหว่างที่เกิดตลาดหมี ผู้บรรยายข่าวทั้งหลาย มักจะให้ข้อสังเกตว่า ผู้บริโภคใช้จ่ายน้อยลง เพราะว่าผู้คนรู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับอนาคต มันเป็นวงจรอุบาท ผู้บริโภคใช้เงินน้อยลง ดังนั้นบริษัทก็ทำเงินได้น้อยลง และเมื่อบริษัททำเงินได้น้อยลง นั่นไม่ได้แปลว่าตลาดหุ้นจะไม่ฟื้นตัวใช่ไหม คุณอาจจะคิดเหมือนกัน แต่ช่วงเวลาที่ผู้บริโภคมองโลกในแง่ร้ายเช่นนี้ มักจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการลงทุน ลองดูตารางในหน้าถัดไป แล้วคุณจะได้เห็นว่าขบวนตลาดกระทิงนั้น เริ่มต้นเมื่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคอยู่ในจุดต่ำสุด ทำไมนะเหรอ นั่นเพราะว่าตลาดหุ้นไม่ได้มองโลกในวันนี้ ตลาดมองโลกในวันพรุ่งนี้อยู่เสมอ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่จุดที่เศรษฐกิจดำรงอยู่ณตอนนี้ แต่เป็นจุดที่มันกำลังจะมุ่งหน้าไป และเมื่อทุกๆอย่างดูย่ำแย่สุดๆ ในที่สุดลูกตุ้มก็เหวี่ยงกลับไปอีกทางหนึ่ง อันที่จริงทุกๆการเกิดตลาดหมีในประวัติศาสตร์สหรัฐนั้น จะตามมาด้วยตลาดกระทิงตลอด จากการติดตามความสามารถในการฟื้นตัวอันน่าทึ่งนี้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมาก หากคุณเป็นนักลงทุนระยะยาวในตลาดหุ้นสหรัฐ ครั้งแล้วครั้งเล่า ช่วงเวลาที่เลวร้ายมักจะตามมาด้วยช่วงเวลาที่ดีในที่สุด แต่ประเทศอื่นๆล่ะ พวกเขามีรูปแบบที่คล้ายกันของตลาดหมีที่ตามมาด้วยตลาดกระทิงหรือเปล่า ถ้าให้พูดอย่างกว้างๆก็ใช่ แต่ญี่ปุ่นต้องพบกับประสบการณ์ที่ทรหดกว่ามาก จำยุค 1980 ที่ดูเหมือนบริษัทญี่ปุ่นแทบจะครองโลกได้ไหม ดัชนีหุ้นของประเทศญี่ปุ่น นิเคอิ 255 พุ่งขึ้นไป 6 เท่า ระหว่างปีที่มีการมองโลกในแง่ดีอย่างลิงโลด ขึ้นไปสู่จุดสูงสุดที่ 38,957 จุด ในปี 1989 จากนั้นตลาดก็ถูกทุบกระจาย ในเดือนมีนาคมปี 2009 นิเคอิ จมดิ่งลงมาที่จุดต่ำสุด 7,055 จุด นั่นคิดเป็นความสูญเสีย 82% ในรอบ 20 ปี เมื่อเร็วๆนี้ ถึงแม้ว่าจะมีท่าทีว่าจะกลับมาแข็งแกร่งได้อีก ตลาดฟื้นคืนกลับมาที่ 17,079 จุด แม้จะเป็นเช่นนั้น ตลาดญี่ปุ่นก็ยังอยู่ต่ำกว่าจุดสูงสุด หลังจากผ่านไปกว่า 3 ทศวรรษแล้ว ดังที่เราพูดถึงในภายหลัง คุณสามารถป้องกันตัวเองจากมหันตภัยเหล่านี้ได้ ด้วยการสร้างพอร์ตโฟลิโอที่กระจายความเสี่ยงอย่างกว้างขวางออกไประดับโลก และในสินทรัพย์ที่หลากหลาย ตลาดหุ้นเป็นเครื่องมือสำหรับเปลี่ยนถ่ายเงิน จากคนที่ไม่มีความอดทน ไปสู่คนที่มีความอดทน คุณเคยฟังข่าวและได้ยินผู้ประกาศข่าวอ้างว่าตลาดหุ้นแตะจุดสูงสุดตลอดกาลบ้างไหม บางทีคุณอาจมีความรู้สึกอึดอัดไม่ค่อยสบายใจว่าเรากำลังบินใกล้ดวงอาทิตย์เกินไปหรือเปล่านะ หรือแรงโน้มถ่วงกำลังจะทำหน้าที่ของมันที่ว่าตลาดนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องตกกลับลงสู่พื้นโลก ขณะที่ผมกำลังเขียนหนังสืออยู่นี้ S&P 500 อยู่ต่ำกว่าจุดสูงสุดตลอดกาลแค่ไม่กี่จุด ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามันขึ้นไปแตะจุดสูงสุดใหม่อยู่หลายครั้งหลายครา และอย่างที่คุณรู้ ตลาดกระทิงนี้มีอายุมากกว่า 7 ขวบแล้ว ดังนั้นโอกาสที่ว่าเราอาจใกล้ได้เวลาที่จะต้องตกลงมา ก็คงอยู่ในใจคุณเหมือนกับที่อยู่ในใจผม มันเข้าใจได้ง่ายๆ ว่าไม่ควรเข้าไปเสี่ยงอย่างไม่ลืมหูลืมตา เมื่อตลาดทะยานขึ้นมาหลายปี มีบทเรียนหนึ่งที่มาจากประสบการณ์ของประเทศญี่ปุ่นสอนเราได้ก็คือ มนุษย์เรามีนิสัยตามธรรมชาติที่ถูกทำให้ลืมตัว และมองไม่เห็นสัญญาณอันตรายเมื่อราคาหุ้นขึ้นไปอย่างรวดเร็ว แต่ข้อเท็จจริงที่ว่าเมื่อตลาดเข้าใกล้จุดสูงสุดตลอดกาลก็ไม่จำเป็นว่ามันจะสอเขาให้เห็นว่ามีปัญหาที่อยู่ข้างหน้าเสมอไป อย่างที่เราได้คุยกันมาแล้วก่อนหน้านี้ ตลาดหุ้นสหรัฐได้ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ มันเพิ่มขึ้นในระยะยาว เพราะว่าเศรษฐกิจยังคงเติบโตต่อไปได้ อันที่จริงตลาดสหรัฐนั้นแตะจุดสูงสุดตลอดกาลโดยประมาณ 5% ของวันที่เปิดทำการซื้อขายทั้งหมด โดยเฉลี่ยแล้วคิดเป็นเดือนละครั้งเลยทีเดียว ขอขอบคุณเงินเฟ้อ ราคาของเกือบจะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นไปที่จุดสูงสุดตลอดกาลแทบจะตลอดเวลา ถ้าคุณไม่เชื่อผมลองเช็คราคาบิ๊กแม็กของคุณ กาแฟลาเต้ของคุณ ลูกอมของคุณ ไก่งวงในวันขอบคุณพระเจ้าของคุณ หรือรถยนต์คันใหม่ของคุณดูสิ ความเป็นไปได้ก็คือ สิ่งเหล่านี้มีราคาอยู่ที่จุดสูงสุดตลอดกาลของมันเช่นกัน ข้อเท็จจริงแห่งอิสรภาพ ข้อที่ 7 สิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งยวดคือการอยู่นอกตลาด ผมหวังว่าคุณจะเห็นด้วยกับผมในตอนนี้ว่า มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกระโดดเข้าและออกจากตลาด ให้ประสบความสำเร็จ มันยากเย็นเกินไปสำหรับคนธรรมดาอย่างคุณและผม ที่จะคาดเดาการเคลื่อนไหวของตลาดอย่างที่แจ็คโบเกิลได้เคยกล่าวเอาไว้ แนวคิดที่ว่าการมีกระดิ่งคอยสั่นเตือนบอกนักลงทุนทั้งหลายว่า เวลาไหนควรเข้าหรือออกมาจากตลาดนั้น ไม่น่าเชื่อถือแม้แต่น้อย ถึงอย่างนั้นก็ตาม ความจริงที่ว่าตลาดเคลื่อนไหวไปมาใกล้ๆกับจุดสูงสุดตลอดกาลอาจจะทำให้คุณมีแนวโน้มจะพยายามอยู่ในระยะปลอดภัย ด้วยการรออยู่ด้านนอกตลาด ถือเงินสดเอาไว้ จนกระทั่งราคาหุ้นนั้นดิ่งลงไป ปัญหาก็คือการนั่งอยู่ที่ขอบสนามนั้น แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ มันอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดที่แสนแพงก็ได้ ผมรู้ว่ามันฟังดูขัดกับสัญชาตญาณ แต่ถ้าคุณไปดูแผนผังด้านล่างนี้ มันมีผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ต่อผลตอบแทนของคุณ เมื่อคุณพลาดไปเพียงไม่กี่วันของวันที่ตลาดมีการซื้อขายที่ดีที่สุด คุณจะพลาดโอกาสทั้ง 100% ในจังหวะที่คุณไม่ได้ลงมือ ตั้งแต่ปี 1996 ไปจนถึงปี 2015 S&P 500 ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ 8.2% ต่อปี แต่ถ้าคุณพลาดวันซื้อขายที่ดีที่สุด 10 วัน ระหว่างช่วงระยะเวลา 20 ปีนั้น ผลตอบแทนของคุณจะหดลงเหลือเพียง 4.5% ต่อปี เท่านั้นเชื่อไหมล่ะ ผลตอบแทนของคุณถูกตัดออกไปเกือบครึ่ง เพียงแค่คุณพลาดวันซื้อขายที่ดีที่สุด 10 อันดับแรกในรอบ 20 ปี มันยิ่งแย่เข้าไปอีก ถ้าคุณพลาดวันซื้อขายที่ดีที่สุด 20 อันดับแรก ผลตอบแทนของคุณจะตกลงไปจาก 8.2% ต่อปี ไปเหลือนิดเดียวแค่ 2.1% ต่อปี และถ้าคุณพลาดวันซื้อขายที่ดีที่สุด 30 อันดับแรก จะเป็นยังไงเหรอ ผลตอบแทนของคุณจะปลิวหายไปในสายลม ลดลงไปจนเหลือศูนย์ ในขณะเดียวกัน การศึกษาจาก JP Morgan พบว่า 6 จาก 10 วันที่ดีที่สุดของตลาดในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา เกิดขึ้นภายใน 2 สัปดาห์หลังจาก 10 วันที่แย่ที่สุด สิ่งสอนใจที่ได้จากเรื่องนี้คือ ถ้าคุณตกอยู่ในความหวาดกลัวและขายผิดเวลา คุณจะพลาดวันที่สวยงามที่ตามมา ซึ่งเป็นเวลาที่นักลงทุนผู้มีความอดทนทั้งหลายทำกำไรเกือบจะทั้งหมดของพวกเขา พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความปั่นป่วนของตลาด ไม่ใช่อะไรที่จะต้องกลัว มันเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ที่จะทะยานไปสู่อิสรภาพทางการเงิน คุณไม่สามารถชนะตลาดด้วยการนั่งเฉยๆ อยู่บนม้านั่งข้างสนาม คุณจะต้องอยู่ในเกม หรือพูดอีกอย่างก็ได้ว่า ความหวาดกลัวไม่นำรางวัลมาให้ ความกล้าหาญต่างหากที่นำรางวัลมาให้ ข้อความนี้ชัดเจนมากแล้วนะ สิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งยวดต่อสุขภาพทางการเงินของคุณ ไม่ใช่การพังครืนของตลาด แต่มันคือการอยู่นอกตลาด อันที่จริง หนึ่งในกฎเกณฑ์ขั้นพื้นฐานที่สุดของการได้รับความสำเร็จในการลงทุนระยะยาวก็คือ การที่คุณจำเป็นต้องเข้ามาในตลาด และยืนหยัดอยู่ในตลาดให้ได้ เพื่อที่คุณจะได้เก็บผลกำไรทั้งหมดไป แจ็ค โบเกิลกล่าวไว้อย่างยอดเยี่ยมว่า ไม่ต้องทำอะไร แค่ยืนอยู่ในนั้นเฉยๆก็พอ นรกคือความจริงที่มองเห็นช้าเกินไป โทมัส ฮอบเบส นักปราชญ์ชาวอังกฤษ ในศตวรรษที่ 17 แต่อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าคุณเข้าสู่ตลาดในเวลาที่ผิดเต็มๆล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าคุณโชคร้ายจริงๆ และมันเกิดการปรับฐาน หรือการพังครืนของตลาดโดยทันทีล่ะ ดังที่คุณจะได้เห็นในแผนผังด้านล่าง Schwab Center for Financial Research ได้ศึกษาผลกระทบของจังหวะเวลาที่มีผลตอบแทนของนักลงทุน 5 คน ที่สมมุติขึ้นมาว่ามีเงิน 2,000 ดอลลาร์สำหรับการลงทุนปีละครั้ง เป็นเวลา 20 ปีนับตั้งแต่ปี 1993 นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จที่สุดใน 5 คนนี้ เรียกเขาว่า Mrs. Perfect แล้วกัน ลงทุนเงินของเธอในวันที่ดีที่สุดที่มีในแต่ละปี ซึ่งก็คือวันที่ตลาดตกลงไปที่จุดต่ำที่สุดในรอบปี นักลงทุนในตำนานคนนี้ ผู้สามารถจับจังหวะตลาดได้ สมบูรณ์แบบเป็นเวลา 20 ปีติดต่อกัน มีเงินรวม 87,004 ดอลลาร์ นักลงทุนที่จับจังหวะตลาดได้แย่ที่สุด เรียกเขาว่า มิสเตอร์แฮปเลต ลงทุนเงินของเขาทั้งหมดในวันที่แย่ที่สุดในแต่ละปี ซึ่งก็คือวันที่ตลาดขึ้นไปแตะจุดที่สูงที่สุดในปีนั้น ผลลัพธ์น่ะเหรอ เขามีเงิน 72,487 ดอลลาร์ในมือ สิ่งที่น่าทึ่งคือ แม้ว่าหลังจาก 20 ปีที่แสนโชคร้ายของมิสเตอร์แฮปเลตผ่านไป เขายังคงทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำอยู่ดี บทเรียนคืออะไร ถ้าคุณอยู่ในตลาดได้นานมากพอ การทบต้นทำงานเหมือนกับเวทมนต์ คุณจะจบลงด้วยการมีผลตอบแทนที่มั่งคั่ง แม้ว่าการจับจังหวะเวลาลงทุนของคุณจะโชคร้ายอย่างที่ช่วยไม่ได้ และคุณรู้อะไรไหม นักลงทุนที่มีผลตอบแทนย่ำแย่ที่สุด ไม่ใช่คนที่โชคร้าย แต่เป็นคนที่นั่งอยู่บนม้านั่งข้างสนาม คนที่ถือเงินสด ซึ่งลงท้ายด้วยเงินที่เหลืออยู่เพียง 51,291 ดอลลาร์ จากผลของเงินเฟ้อ เป็นไทในที่สุด ในบทนี้คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อเท็จจริง 7 ประการ ที่แสดงให้คุณเห็นว่าตลาดนั้นทำงานอย่างไร อิงจากประวัติศาสตร์ทางการเงินกว่า1ศตวรรษ ตอนนี้คุณเข้าใจเกี่ยวกับการปรับฐาน ตลาดหมี และการฟื้นตัวที่มาเป็นรูปแบบคล้ายๆกันครั้งแล้วครั้งเล่าแล้ว ตอนนี้คุณมีพลังที่จะจำแนกรูปแบบทั้งหลายในระยะยาวแล้ว และคุณที่จะนำมันไปใช้ประโยชน์ด้วยเช่นกัน บทต่อๆไปในหนังสือเล่มนี้ เราจะอธิบายให้ลึกลงไปในกลยุทธ์เฉพาะตัวแบบต่างๆ ที่คุณสามารถนำไปเป็นข้อได้เปรียบ เมื่อเจอปัญหาในรูปแบบฤดูกาลต่างๆ ตัวอย่างเช่น เราจะแสดงให้คุณดูว่า คุณจะต้องมองหาสิ่งใดบ้าง ตอนที่คุณสร้างกลยุทธ์ในการแบ่งสรรปันส่วนสินทรัพย์ ในแบบเฉพาะตัวของคุณ เพื่อที่คุณจะได้ลดการขาดทุนให้เหลือน้อยที่สุด เมื่อเจอตลาดหมี และเพิ่มผลกำไรให้มากที่สุด เมื่อตลาดเด้งกลับตัว แต่สำหรับตอนนี้คุณควรยืนยิ้มกว้างๆได้แล้ว เพราะคุณรู้จักข้อเท็จจริงทั้งหลายแล้ว คุณรู้กฎเกณฑ์ที่ใช้กันในเกมนี้แล้ว คุณรู้ว่าการปรับฐานและการพังลงมาของตลาดเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ และในไม่ช้า คุณจะได้เรียนรู้วิธีใช้ประโยชน์จากพวกมัน คุณก้าวเข้ามาใกล้ความไม่สั่นคลอนเข้ามาอีกก้าวหนึ่งแล้ว สิ่งที่เจ๋งที่สุดคือ คุณกำลังกุมบังเหียนของชีวิตทางการเงินของคุณเอง คุณกำลังรับผิดชอบมัน เพราะคุณรู้อะไรไหม ผู้คนส่วนใหญ่ไม่เคยรับผิดชอบสิ่งนี้ พวกเขามักจะกล่าวโทษตลาดสำหรับสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับพวกเขา แต่ตลาดไม่เคยเอาสิ่งใดไปจากใคร ถ้าคุณเสียเงินในตลาด นั่นเป็นเพราะการตัดสินใจที่คุณเป็นคนทำ และถ้าคุณทำเงินได้ในตลาด นั่นก็เป็นเพราะการตัดสินใจที่คุณเป็นคนทำเช่นกัน ตลาดกำลังไปในทางที่มันกำลังมุ่งไป แต่คุณเป็นคนกำหนดว่าคุณจะเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะ คุณเป็นคนกุมชะตา บทนี้ได้สอนคุณว่าฤดูหนาวทางการเงินจะตามมาด้วยฤดูใบไม้ผลิเสมอ บทเรียนหนึ่งที่จะทำให้คุณเดินต่อไปได้ โดยปราศจากความเกรงกลัว หรืออย่างน้อยที่สุดก็กลัวน้อยลงไปเยอะ ความรู้นำมาซึ่งความเข้าใจ และความเข้าใจนำมาซึ่งวิธีแก้ปัญหา คุณจะไม่เป็นคนที่ดึงเงินของคุณออกจากตลาด เมื่อตลาดนั้นถูกทุบยับ คุณจะเป็นคนที่ยืนหยัดอยู่ในเกมสำหรับระยะยาว ปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ถูกต้อง ดูแลมันอย่างอดทน และเก็บเกี่ยวเมื่อถึงเวลา แต่ในบทถัดไป คุณจะได้ค้นพบว่ามันมีอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหวาดกลัว นั่นก็คือบรรษัททางการเงินที่คิดค่าใช้จ่ายลูกค้าอย่างคุณ และผมด้วยค่าธรรมเนียมที่ผิดธรรมดา เพื่อแลกกับผลดำเนินงานแย่ๆ อย่างที่คุณจะได้เห็น ไม่มีทางใดแล้วที่จะมีพลังในการควบคุมการเงินของคุณ ได้เท่ากับการตัดค่าธรรมเนียมที่มากเกิน และมักจะถูกซ่อนไว้ทิ้งไป คุณจะได้ประโยชน์อย่างไร คุณจะประหยัดไปได้อย่างน้อย10 ปีของรายได้ของคุณเลย เป็นยังไงล่ะสำหรับการมาควบคุมเอง ดังนั้นจงพลิกหน้าต่อไป เปิดโปงค่าธรรมเนียมและความจริงเพียงครึ่งเดียวที่ถูกซ่อนเอาไว้ บทที่ 3 ค่าธรรมเนียมที่ถูกซ่อนไว้ และความจริงเพียงครึ่งเดียว Wall Street ปั่นหัวคุณด้วยการให้คุณจ่ายเงินหนักๆ แลกกับผลการดำเนินงานต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ชื่อของเกมนี้คือ โยกเงินจากกระเป๋าลูกค้ามาสู่กระเป๋าของคุณ แมทธิว แมคคอนาเฮ พูดกับลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ ใน The Wolf of Wall Street ผมมักจะถามผู้คนอยู่เสมอว่า คุณลงทุนไปเพื่ออะไร ผมจะได้คำตอบกลับมาหลากหลายรูปแบบมาก ไล่ตั้งแต่ เพื่อผลตอบแทนสูงๆ ไปจนถึงเพื่อความมั่นคงทางการเงิน ไปถึงเพื่อการเกษียณ ไปถึงเพื่อบ้านริมชายหาดในฮาวาย แต่ไม่ต้องใช้เวลามากนัก คำตอบของทุกๆคนก็เริ่มจะสอดคล้องกัน สิ่งที่ผู้คนส่วนมากอยากได้จริงๆ ไม่ว่าวันนี้พวกเขาจะมีเงินเท่าไหร่ ก็คืออิสรภาพ อิสรภาพในการทำสิ่งที่พวกเขาต้องการ ในเวลาที่พวกเขาต้องการ กับคนที่พวกเขาต้องการ มันเป็นฝันที่สวยงาม และสามารถทำให้สำเร็จได้ แต่คุณจะล่องเรือไปดูตะวันลับขอบฟ้าได้อย่างไร ถ้าเรือของคุณมีรูรั่วอยู่ จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้ารูรั่วนั่นมีน้ำค่อยๆไหลเข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งมากพอที่จะทำให้เรือลำนี้จมลงก่อนที่มันจะไปถึงจุดหมาย ผมไม่อยากจะบอกคุณแบบนี้เลย แต่ผู้คนส่วนมากอยู่ณตรงจุดนี้พอดีเป๊ะ พวกเขาไม่ได้รู้สึกเลยว่า พวกเขากำลังถูกโชคชะตาอันโหดร้ายทำให้พวกเขาต้องผิดหวัง เพราะสิ่งที่คืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ แต่มีแรงทำลายล้างสูงนั่นก็คือ ผลกระทบจากค่าธรรมเนียมที่มากเกินไปในชีวิตทางการเงินของพวกเขา สิ่งที่ทำให้ผมเศร้าใจก็คือ พวกเขาไม่รู้เรื่องเลยว่า สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นกับตัวพวกเขาเอง พวกเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า ตกเป็นเหยื่อของอุตสาหกรรมการเงิน ที่ทำตัวซับซ้อนซ่อนเงื่อน แต่มีระบบที่แนบเนียนในการคิดค่าใช้จ่ายของพวกเขาเกินจริง อย่าเชื่อคำพูดของผมซะทั้งหมดล่ะ องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร AARP ตีพิมพ์รายงาน ซึ่งพวกเขาค้นพบว่า 71% ของคนอเมริกันเชื่อว่า พวกเขาไม่เสียค่าธรรมเนียมเลย ในการเป็นเจ้าของบัญชีเพื่อการเกษียณ 401k ใช่แล้ว 7 ใน 10 คน ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยว่า พวกเขากำลังถูกคิดค่าธรรมเนียม นี่มันเทียบเท่ากับการเชื่อว่า อาหารจานด่วนนั้นไม่มีแคลอรี่อยู่เลย ในขณะเดียวกันนั้น 92% ยอมรับว่าพวกเขาไม่รู้ว่า จริงๆแล้วพวกเขาจ่ายไปมากเท่าไหร่ พูดอีกอย่างหนึ่งคือ พวกเขาเชื่อใจอุตสาหกรรมการเงินอย่างหน้ามืดตามัวว่าจะดูแลผลประโยชน์ให้พวกเขาอย่างดีที่สุด ใช่ นั่นคืออุตสาหกรรมเดียวกันกับที่นำมาซึ่งวิกฤตการเงินระดับโลกนั่นแหละ คุณไม่ยื่นกระเป๋าสตางค์กับรหัสบัตรเดบิตไปด้วยเลยล่ะ คุณเคยได้ยินที่คนโบราณพูดกันไหมว่า การเพิกเฉยคือความสุขอย่างแท้จริง ผมบอกคุณแล้วกันว่า ถ้ามันเกี่ยวข้องกับเงินของคุณ การเพิกเฉยย่อมไม่ใช่ความสุข การเพิกเฉยคือความเจ็บปวดและอับจน การเพิกเฉยคือความหายนะสำหรับคุณและครอบครัวของคุณ และความสุขที่แท้จริงสำหรับบริษัทในแวดวงการเงิน คือการหาประโยชน์เข้าตัวเอง จากความไม่ใส่ใจของคุณ บทนี้จะสาดสปอตไลท์ไปที่หัวข้อของค่าธรรมเนียม เพื่อที่คุณจะได้รู้ชัดเจนว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น ข่าวดีคือ หลังจากที่คุณรู้แน่ชัดแล้วว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง คุณสามารถลงมือจัดการพลิกชีวิต หยุดสิ่งร้ายๆที่กำลังเกิดขึ้นได้ตลอดไป ทำไมสิ่งนี้ถึงมีผลกระทบขนาดนั้นล่ะ เพราะว่าค่าธรรมเนียมที่มากเกินไป สามารถทำลายเงินลงทุนของคุณถึง2 ใน 3 ได้เลย แจ็ค โบเกิล อธิบายกับผมเอาไว้อย่างง่ายๆดังนี้ สมมุติว่าตลาดหุ้นให้ผลตอบแทน 7% ในช่วง 50 ปี เขาเริ่มอธิบายในอัตรานี้ด้วยผลจากการทบต้น เงินแต่ละดอลลาร์จะเพิ่มขึ้นเป็น 30 ดอลลาร์ แต่กองทุนโดยเฉลี่ยคิดค่าดำเนินงานคุณปีละประมาณ 2% ซึ่งทำให้ผลตอบแทนต่อปีเฉลี่ยลดลงอยู่ที่ 5% ที่อัตรานี้ คุณจะได้รับเงิน 10 ดอลลาร์ ดังนั้นนี่คือ 10 ดอลลาร์เทียบกับ 30 ดอลลาร์ คุณใส่เงินทุนเข้าไป 100% คุณรับความเสี่ยง 100% และคุณได้ผลตอบแทนแค่ 33% เข้าใจหรือเปล่า คุณถูกริบเงิน 2 ใน 3 ของเงินลงทุนของคุณ เพื่อจ้างผู้จัดการการเงิน คนที่ไม่ได้แบกรับความเสี่ยงใดๆ คนที่ไม่ได้ลงเงินทุนใดๆด้วย และมักทำผลตอบแทนดาดๆมาให้คุณ ตอนนี้คุณคิดว่าใครล่ะ ที่จะจบลงด้วยการมีบ้านริมชายหาดในฮาวาย หลังจากที่คุณอ่านบทนี้จบแล้ว คุณจะได้รู้วิธีการนำพลังในการควบคุมกลับคืนมา ด้วยการลดค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายให้เหลือน้อยที่สุด คุณจะประหยัดเวลาไปหลายปี หรือน่าจะพูดว่าหลายสิบปี ของรายได้เพื่อการเกษียณ การลงมือครั้งนี้จะช่วยเร่งความเร็วของการเดินทางสู่อิสรภาพทางการเงินของคุณได้เป็นอย่างดี แต่ไม่เพียงแค่นั้น คุณจะได้เรียนรู้วิธีการหั่นภาษีที่คุณต้องจ่ายเพื่อการลงทุนของคุณออกไปด้วย นั่นเป็นเรื่องคอขาดบาดตายมาก เพราะภาษีที่มากเกินไปสามารถล้มล้าง9 เดือนดีๆ ที่คุณผ่านมาแล้วทั้งหมดได้ คุณคิดว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรเมื่อคุณไม่เพียงแต่สามารถระบุศัตรูทั้งสองนี้ได้เท่านั้น แต่ยังสามารถเอาชนะพวกมันได้ด้วย คุณจะรู้สึกได้ถึงความไม่สั่นคลอนอย่างแท้จริง หมาป่าแห่งวอลล์สตรีท อยากรู้ อยากรวย ติดตามได้ใน EP ถัดไป